สิ่งสุดท้ายที่คุณค้นหาบน Google คืออะไร
คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณถูกลอตเตอรี่ เอาไป
เย้ สวัสดีครับ ผมต้นข้าว ชยุตม์ครับ
นินน่า ญาณินค่ะ
ก็อาจจะเคยคุ้นหน้าผมมาบ้างจากซีรีส์เรื่อง Love Lesson โอ วัน โอ นะครับ
ค่ะของหน้าก็เทสเด็กเจนแซบค่ะ
ครับ แล้วเราสองคนนะครับมาในตัวแทนของเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่งครับผม ในเรื่องทายาทหมายเลขหนึ่งนะครับผมรับบทเป็นทะเลหลวงครับ
ของหน้าไปเล่นเป็นปานชีวาค่ะ และนี่คือ Question About with นินน่าและ
ต้นข้าวครับ สิ่งสุดท้ายที่คุณค้นหาบน Google คืออะไร
คนอะไร
Google Map เปิด Google Map ดู Search ดูว่า location ที่เราต้องไปถ่ายเนี่ยมันคือที่ไหน
อธิบายตัวเองด้วยคำสามคำ สวย แซ่บ
สวยก็ไปแล้ว แซ่บก็ไปแล้ว
โกะ
อันนี้อันนี้ตรงสุด
อันนี้ตรงสุด
อันนี้ตรงสุด เด๋ออะ
เออ ช้าแบบ
ตาม ไม่ค่อยทันมุกเท่าไหร่
เออ
หนึ่งเมนูที่กินได้ทุกวันแบบไม่เบื่อคือเมนูอะไร ตอบได้เลยอย่างรวดเร็วนั่นก็คือแฮมเบอร์กนั่นเองไม่ผมเป็นคนที่ชอบกินแฮมเบอร์กมากแบบมากๆแบบไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าเป็นแฮมเบอร์กที่แบบเป็นชิ้นๆมาเลยคือสามารถกินได้ทุกวันแบบชอบมากใช่ที่บ้านก็ต้องติดเนื้อบดเอาไว้เพื่อที่จะแบบว่า grill เพื่อกิน
คนดังหรือนักแสดงที่คุณชื่นชอบที่สุด
พูดออกมา
ต่างชาติได้ไหมคะ
อ่า
ชอบแบรดพิตต์ตอนนี้ ชอบแบรดพิตต์ตอนนี้เพราะเพิ่งดู เอฟ วัน ค่ะ แบบเล่นดีแสดงดี หล่อมาก
ถ้าคุณไม่ได้เป็นนักแสดง อาชีพที่คุณจะทำคืออะไร
cast เกมปะ
cast เกมเหรอจริงๆก็เป็นคนชอบเล่นเกมแต่ว่าแบบเวลาเล่นอ่ะมันไม่ค่อยพูดก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเราเราจะแบบเป็นสตรีมเมอร์บางทีเราต้อง entertain คนดูเราต้องแบบว่า interact กับคนที่เขาเข้ามาใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าเออมันเวลาเราเล่นเกมเราแบบไม่สามารถ multitasking กับกับฝั่งนี้ได้ใช่แต่ก็อยากลองทำเหมือนกันนะก็ไม่แน่อาจจะเป็นคน
ไม่พูด พูดไม่ได้
cast เกมก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ถ้ามี Time Machine คุณอยากจะใช้ทำอะไร อยากไปดูอนาคตอะว่าแบบอนาคตจะเป็นไง ไม่ได้อยากย้อนอดีตเพราะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่น่าทำมันค่อนข้างแบบว่า work แล้วอะอืม
ไปได้
อาอาจจะอาจจะย้อนกลับไปให้แบบไม่ต้องสนิทกับพี่ต้นข้าวเยอะ
วิชาอะไรที่คุณชอบน้อยที่สุดในโรงเรียน น่าจะ อะไรที่มันเป็นแบบ science อะคือบางอันมันก็มีชอบนึกออกใช่ไหมครับ เกี่ยวกับอะไรอะพืชสัตว์อย่างเงี้ยเรายังโอเคชีวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นแบบฟิสิกส์พอมันเป็นแบบธาตุตารางธาตุอะไรเงี้ย
สนุกนะ น่าจำ periodic table ตอนเด็กได้หมดเลยอะ จำเป็นเพลง
ไม่ไหว ซี โอทู
ง่ายจะตาย
จำได้อันหนึ่ง
อุ๊ย คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณถูกลอตเตอรี่ เอาไป ปรนเปรยตัวเอง จะเอาไปซื้อตั๋ว เอฟ วัน จะไปดู เอฟ วัน คืออะไรอะ
ตัวการ์ตูนตัวไหนที่คุณรู้สึกว่าคือคุณหนึ่งเดียวเท่านั้นครับคิริกายะคาสึโตะจากเรื่อง Sword Art Online เท่านั้น
เรื่องอะไรวะ
<laughs> ถือดาบคู่อ่ะมันเป็นการ์ตูนวัยเด็กที่ผมชอบเรื่องหนึ่งแต่ว่าแล้วก็เป็นแนวที่มันแบบว่ามันใหม่ในยุคนั้นอ่ะพระเอกก็เท่ดีเท่เก่งก็เลยชอบชอบตั้งแต่เด็ก
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่มีอ่ะแบบ
ก็หลังนี้
เออ ให้พี่พี่ อ๋อ นี่หน้าตีกอล์ฟไง พี่ต้องเข้าบอกว่าหน้าเหมือนตัวอะไรที่ตีกอล์ฟ
อ๋อมันเป็นตัวละครในเกมปังย่ารู้จักปังย่ากันไหมฮะใช่
เออ
ไอ้แล้วตัวละครมันโมเดลมันจะขายาวๆเพียวๆอ่ะนั่นแหละบอกว่าเออเหมือน ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามละครทายาทหมายเลขหนึ่งด้วยนะครับเรียกได้ว่าละครที่ very very ช่องวันที่สุดเลยนะครับสนุกครบรสแน่นอนเพราะงั้นห้ามลืมติดตามเลยนะครับ
ค่ะ รับรองว่าเข้มข้นมากๆนะคะ อย่าลืมดูกันนะคะที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสค่ะ แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ก็ไปดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีที่เดียวค่ะ
ไปเจอกันครับ